จำเรียบสู้ว่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเกษตรเลี้ยงตนนะครับ โอ้ข้าวล้มไหม นี่ยังไม่ถึง ลมหนาวจริงๆเนี่ยลมแล้วครับ เราดูแต่ออกรวงเราดูแต่ข้าวสายน้ำนม เต็มเมล็ดแล้วก็เมล็ดแก่นะครับ น่าจะเรียบครับ <laughs> โอ้ดูขนาดนี้ยังขนาดนี้แล้วครับ ฝนครับฝนรินครับ นิดๆนะครับ เมื่อกี้นี่ ก็เดินมาดูนานะครับ ข้าวหลังบ้านนะครับ ออกรวงแล้วเป็นข้าว หอมมะลิ105เนาะ ดูครับข้าวรวงสวยมากเลย ถ้าไม่ล้มนี่จะดีมากเลยนะครับ <laughs> ก็ไม่ใช่หรอกเนาะถ้าไม่ให้ล้มข้าว ถ้าไม่สูงก็จะไม่ล้มนะครับอันนี้ขนาดตัดนะครับนี่ ถ้าไม่ตัดด้วยโอ้สูงกว่านี้ครับ ท่อไม่ได้เก็บดอก ก็อาจจะได้ดูดน้ำออกอีกเพราะว่าอะไรนะ อันนี้ครับ พายุจะเข้านะครับ แต่ไม่รู้จะเข้าวันไหนบอกว่าเริ่มวันที่8นะครับ เป็นต้นไป เดี๋ยวพามาดู เห็ดเกิดหรือเปล่านี่วันนั้นแม่เก็บเห็ดตรงนี้ครับ ไม่เกิดครับ ก็แม่มาดูแล้วเมื่อเช้า ข้าวกำลังเอารวงครับ ดูรวงยาวมากเลยครับข้าว <laughs> ชมข้าวตัวเองก็เป็นนะครับ น้ำลดแล้วครับ นี่ ไหลแบบ ช้ามากครับทีนี้ ไหลคือไม่แรงอะครับ ไหลไม่แรงแล้วก็ ถ้าฝนไม่มาก็ดีครับน้ำจะได้รีบแห้งนะครับ เดี๋ยว น้ำมาก็โอ้ลำบากอีก นะครับ ข้าวสวยมากครับปีนี้ สวยทุกปีแหละครับ <laughs> เดินดูเผื่อมีเห็ดเกิดนะครับ <laughs> แต่คงจะไม่เกิดหรอกครับ ปกตินี่จะเกิดใต้ต้นนี้แหละครับ เต็ม แต่ปีนี้ไม่เกิด สงสัยยังไม่ถึงเวลาเกิดเนาะ <laughs> น้ำในสระก็ เริ่มลดนะครับ ดูลมครับ แปลงนี้ ดูลม โอ้ ข่าวลมครับ สวยเกินครับ แบบนี้แหละครับ จะล้มนะครับ พาเดินทัวร์นาข้าวนะครับ หลังสระนี้ เดี๋ยวมีให้ดูอะไร ให้ดูอะไร เคยเห็นไหม ถั่วครับ ลูกอย่างใหญ่นะครับนี่ ดูนี่ 1 2 3 4 ลูกนะครับ ก็มีลูกเล็กๆอีกนะครับ จะติดดอกออกผลอีกนะครับ ใหญ่ไหมถั่ว อร่อยครับ ถ้าเอาไปปิ้งอ่ะ ใครไม่รู้ก็ยังบอกว่าปีกานะครับ คล้ายๆกันครับ โอ้รวงครับ ไปดูข้าว 15นะครับกข15เอ้ย โอ้ โอ้ ล้มไหมครับ นี่ สะดุดลวดน้ำครับ เนี่ย โอ้สะดุดลวดน้ำครับ เกี่ยวขากางเกงครับ ล้มเลย <laughs> แต่ดีที่ว่า โอ้ ได้แผลเลยครับโอ้ ต้องกลับบ้านแล้วครับ เราจะพาเดินไปดูอันนี้สักหน่อย โอ้ อันนี้คนน่าจะแหวกใส่เบ็ด <laughs> ไปดูได้หรือเปล่า สูงมากครับเขานี่สูงกว่าผมอีกนะครับ กล้วยออกปลีครับเดี๋ยวให้ดู โน่น ใครจะพาเดินไปนู่นครับนู่น ตรงโน้นครับเดินไปนี่ไปนี่ตรงโน้น ขาได้แผลแล้วครับโอ้ ต้องไปล้างแผลก่อนครับ ข้ามไม่พ้นครับเกี่ยวขากางเกง ล้มเลย โอ้ มีเห็ดเกิดเลยครับ มาใกล้ๆแล้ว <laughs> นี่ผมปลูกนะครับต้นกล้วยพวกนี้ เป็นหลังสระ ปลูกทิ้งไว้ครับ <laughs> ออกปลี สระ โอ้ ได้เลือดเลย โอ้นี่ลื่นอีกครับ ไม่ได้ใส่กางเกงขายาวครับ ใส่กางเกงขาสั้นนะครับ ทีนี้ ขากางเกงอะครับ มันขาด นี่ก็ยกไม่พ้นลวดมาเสมอเข่าพอดี ก็เลยเกี่ยวตรงขากางเกงล้ม ได้แผลครับ แต่แผลผมไม่ให้ดูครับ ไม่ลึกครับ แต่ยาวครับ <laughs> ไม่ให้ดูครับ เอ๊ะต้นไม้จะตายบ่ ครับ น่าจะไม่ใช่หรอก โอ้ จะพาเดินไปหน่อย ได้แผลก่อน กลับบ้านล้างแผลก่อนครับ เดี๋ยว แผลมันจะติดเชื้อเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อำลากันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ